Yo hello ก็สวัสดีกันด้วยนะครับทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกับผมกันอีกแล้วนะครับ ก็ เป็นไงบ้างหลังจากครั้งที่แล้วเนี่ย ที่ผมมาทำบิว สายน่ารำคาญนะครับ ซึ่งมันก็ใช้ได้จริงนะครับ อย่างที่ทุกคนเห็นผมก็เอาไปสู้กับหลายๆคนมา ใครที่เคยสู้กับผมเนี่ย ก็น่าจะรู้นะว่าบิวผมเนี่ยมันค่อนข้างน่ารำคาญอยู่นะครับ ถึงมันจะทำ combo ไม่ได้ก็เถอะ ทุกคนก็จะสังเกตเห็นนะว่า damage หลักเนี่ย มันก็จะมาจากหมัดธรรมดานะครับ skill ผมเนี่ย มันจะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูแล้วกัน ว่า Gazelle Punch เนี่ยผม damage เท่าไหร่นะครับ ของ boxing นะ ดู edit ผมเอาไว้ก็ได้นะทุกคนเผื่อใครอยากมาสายผมเนี่ย power 47 นะครับ speed 80 speed นี่ไม่ต้องเยอะเท่าไหร่นะ เพราะตัวผมมันเล็กอยู่แล้ว บวกกับ strike speed ผมมันเยอะอยู่แล้วไง มันก็เลยเร็วนะครับ นี่ ค่อนข้างเร็วเลยนะครับ ถึงมันจะไม่ถึง 1 ก็ตาม 0.89 เองนะ speed แต่วันนี้เนี่ย ผมไม่ได้จะมาพูดถึงบิวของคลิปที่แล้วนะครับ อย่างที่ทุกคนเห็นผมเปลี่ยนมาเป็น boxing แล้วใช่ไหมครับเนี่ยเห็นไหม ผมจะกลับไปเป็น boxing เหมือนเดิมแล้วนะ K the Boxer Comeback นะครับทุกคน
<laughs> Yeah, boy.
ก็วันนี้เนี่ยผมก็จะมาเปลี่ยน set skill ไปด้วยเลยนะครับ แต่ว่าผมจะไม่ไป boxing ล้วนเหมือนเมื่อก่อนแล้วครับทุกคนทุกคนจำตอนผมเป็น boxing ตอนแรกได้หรือเปล่าล่ะ ตอนเมื่อก่อนเนี่ยผมไป boxing ล้วนเลยนะครับ แต่วันนี้เนี่ยผมก็จะมา ให้กำเนิดบิวใหม่ให้ตัวเองอีกแล้วนะทุกคน ผมจะเอา skill เนี่ยเปลี่ยนใหม่นะครับ ผมจะเอาแยบเข้ามานะ ตอนนี้เพราะว่า boxing เนี่ย ทุกคนก็รู้ใช่ไหมครับว่ามันขาดแยบไปไม่ได้เลยใช่ไหมครับ boxing ทุกคนต้องมีแยบนะ มันแยบได้5ครั้งก็ต้องใช้ให้มีประโยชน์ แล้วก็ skill อื่นๆเนี่ยผมจะเอา skill อะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู edit ด้วยเผื่อใครอยาก edit ตามอะไรอย่างนี้ ก็ แล้วก็มาเอา skill แรกกันเลยดีกว่าทุกคน skill แรกเนี่ยมันก็จะเป็น boxing นะครับ เราอยู่ตรงนี้แล้วก็ เอา skill boxing ก่อนเลยก็แล้วกันแม่งอยู่ใกล้สุดนะทุกคน นี่ skill ที่ผมจะมาเอาเนี่ยก็คือ แยบนะครับ ไม่รู้จะเอา Gazelle Punch มาดีหรือเปล่า ผมว่าผมไม่เอาดีกว่านะบิวนี้ เอาแยบมาอย่างเดียว เดี๋ยวเราดูก่อนนะว่า แยบปกติเนี่ย แบบยังไม่ edit อะไรเนี่ย มันเร็วขนาดไหนนะครับ โอ้ย มันค่อนข้างช้าเลยนะสำหรับผมเนี่ย ต้องมีการปรับกันสักหน่อยนะทุกคน ก็ ปกติเวลาผมปรับ skill เนี่ย ผมจะเอา cooldown ให้เต็มสุดเลยนะครับ เพื่อประสิทธิภาพที่ดีที่สุด แล้วก็ range เนี่ย ผมแนะนำว่า เอาลงสุดนะครับ เพราะปกติเนี่ยเวลาเราจะใช้แยบเราก็ต้องเข้าใกล้อยู่แล้ว แล้วก็ speed เนี่ยเอาขึ้นให้สุดเลยนะครับ เป็นไง speed ขึ้นสุดแล้วยังไม่พอนะทุกคน เอา damage ลงอีก เอาให้มันเหลือแค่ประมาณ 5 นะครับ แล้วก็ ดูที่ speed ผมนะครับ ตอนนี้เนี่ย speed อยู่ที่ 1.7 แล้ว damage เนี่ยเอาแค่ 5 ก็พอสำหรับผมเนี่ย แค่นี้พอแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่ดูความเร็ว เร็วกว่าเมื่อกี้เยอะเลยนะครับ damage เนี่ยไม่ต้องไปสนใจมันหรอก เอาให้มันต่อ combo ได้ก็พอแล้วนะครับ นี่ก็เป็น edit เย็บของผม ถ้าเกิด ใครจะทำตามเนี่ยก็ทำตามได้ครับ ก็เดี๋ยวเราก็มาเจอกันอีกทีตอนผมเอา skill ครบเลยแล้วกันนะครับ ก็เราก็กลับมากันอีกรอบนะทุกคน ตอนนี้เนี่ยผมก็ไปเอา skill กลับมาครบแล้วนะครับ อย่างที่ทุกคนเห็นผมแค่ไปเปลี่ยนบาง skill เฉยๆนะ เห็นไหม ผมเอา Gazelle Punch กับ Florium Smash ออกนะครับ ตอนนี้เนี่ยเอาแยบกับ Jawbreaker เข้ามาแทน อ้าว แล้วฝูงชนเมื่อกี้เขาไปไหนกันหมดเนี่ย ว่าจะทดลอง skill สักหน่อยนะครับ ก็เราก็กลับมากันอีกรอบนะครับทุกคน ตอนนี้เนี่ย ผมได้เจอน้องเปเป้นะครับ ในทัวร์นาเมนต์เมื่อวาน เรามาหนึ่งกับเขากันดีกว่า ด้วยเซต skill ใหม่ของผมนะครับ มา เปเป้ โอ้ย อู้ โอ้ย อู้ โอ้ยโอ้ยไม่โดน อู้ ทำไมเขาเบาจังหรือว่าจะแรงกว่านี้เอ้ยเปเป้ คาราเต้นี่ว่า อู้ เฮ้ย ตัวใหญ่เอาวีฟมานะครับ มาหลบได้เป็นไงล่ะโหดเปล่า อืม เอ้ย อู้ทำได้ไง โอ้ย เมื่อกี้เขาวีฟกลาง combo ผม เน็ต damage โล ผมรู้ damage ผมเบาครับ ก็เราก็มาที่คู่ต่อสู้คนต่อไปกันเลยนะครับทุกคนรอบนี้เนี่ยก็เป็นบิ๊กบอยอีกตัวหนึ่งนะครับ แต่คนนี้เนี่ยใช้มวยปั้มเรามาดูกัน ผมจะต่อยเขาตายหรือเปล่า เริ่มเลย go บิ๊กบอย โอ้ย Jawbreaker ไม่โดน ไม่ ไปฮัก <laughs> แล้วทำไมเขา unblock แล้วผมต่อยโดนเขาทุกรอบเลยวะน่ะเขาพยายามจะ unblock แล้วก็ต่อยกลับมานะครับ อุ้ยเมื่อกี้อยู่ดีก็วิ่งอืดอยู่กับที่ รอก่อน Jawbreaker มาแล้ว ต้องใช้ Jawbreaker ก่อนนะ ผมจะแยบได้ เหมือนตอนเป็น boxing เลย อุ้ย โอ้ โอ้ย เขาเลือดออกแล้วนะว่า อู้ เฮ้ยดู damage ดิอะไรอ่ะโอ้ เฮ้ย เฮ้ย ไม่ใช่ละ damage 2 combo อืมอืม อืมเออ บิ๊กบอย <laughs> กระโดดเตะตูดให้ 1v1 มา ก็แล้วก็กลับมากันอีกรอบนะครับทุกคน ผมก็ได้เอาเย็บมาแล้วนะครับ ตอนนี้สไตล์การเล่นผมมันก็ได้รวมกันแล้ว โยโรช็อต โอ้ ระหว่างน่ารำคาญผสมกับ combo ได้ด้วยนะครับ แต่ตอนนี้ผมจะเน้นไปทาง combo ก่อนละกันนะ เพราะว่า เฮ้ยค้าง โอ้ หลุดแน่เลยอะไรเนี่ย แล้วดูแม่งมันหลุดตอนผมต่อย โดนเพิ่งโดนต่อยหมัดหนึ่งแม่งหลุดเลย hello เกม Combat Lock Locker Disability ของในตัว หายหมด เงินในแบงค์ผมจะหายไหมเนี่ย โอ้ย ไม่หายนะ ยังอยู่ 7,000 1v1 มา ลองสู้กับคนตัวเล็กดูบ้างนะครับ มาดูสิเขาจะบล็อกเย็บผมได้หรือเปล่า ขอให้เขาบล็อกไม่ได้ละกัน เขาจะสู้นะที่เขาเหงื่อออกอย่างนั้นล่ะ ก็ยอมได้ เขาจะสู้นะที่เขาเหงื่อออก ผมก็จะไม่ห้ามเขา อะไรอะ โอ้ไปเลย เจอกันลองคอมโบเย็บหน่อยละกัน โอ้ย อู้ เฮ้ยมันแดดต่อยกันไม่โดนเนี่ยเฮ้ย เอาจริงแล้วนะ เคาน์เตอร์ โอ้ย โดนเคาน์เตอร์ทันนะครับเป็นไปได้ไง ไม่ได้เคาน์เตอร์เดี๋ยวเขา perfect block ผม ไม่ไงล่ะโดนแย็บหมัดแรกเข้าไป เกือบโดน perfect block เมื่อกี้ อะ กระทืบพื้นตอนโดนต่อยไปแล้ว เย็บก็ใช้ได้อยู่เนี่ยว่าเอ้าลืมไป combat lock ไม่มีการ์ด ไม่มีการ์ดก็ซื้อของไม่ได้เพราะผมไม่มีเงินในตัวนะครับ เฮ้ย เออว่ะ ไอเพนคนนี้มันทำผม combat lock ไม่ว่ามันต้องล้างแค้น ทำให้ผมไม่มีเงินกินอาหาร ถามว่าทำไมผมต้องพยายามชาร์จ rhythm ให้มันเต็มตลอดเวลาใช่ไหมครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันเย็บไม่ติดนะครับทุกคนเดี๋ยวเย็บมันช้า rhythm เต็มเนี่ยเย็บจะเร็วขึ้นนะครับ มันเพิ่ม speed หมัดไง อ่ะ What ไม่รู้ What เขา What ถึงเรื่องอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกัน อืมอืม อืม อืม อู้ อืม เออ อืมอืมอืม อืมอู้ทำไมจอเบเกอร์ไม่เคยใช้โดนเลยผมเกลียดจอเบเกอร์ อืม คลิกขวาใส่หน่อยละกัน <laughs> นี่ผมทำอะไรเนี่ยทำผม combat lock เหรอถึกทนนานจริงๆเลย เดี๋ยวได้เจอ โอ้ย ดี ก็เป็นยังไงบ้างครับทุกคนนั่นก็เป็นทั้งหมดของคลิปนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดใครรู้สึกยังไงเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์กันเอาไว้ได้นะครับ ก็ถ้าเกิดใครชอบนะก็อย่าลืมกดไลค์เอาไว้ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมนะ อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับตอนนี้เนี่ย boxing เป็น สไตล์ที่ค่อนข้างโหดเลยนะครับ แต่ทำไมผมรู้สึกว่าตอนผมเล่นสายตอดผมโหดกว่านี้ก็ไม่รู้ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมยังเอา skill ตอดเหมือนตอนผมเล่นสายตอดกลับมา3 skill นะ แต่รู้สึกเสียดาย Gazelle Punch นะครับน่าจะเอา Gazelle Punch มาด้วยแม่ง มันโหดดีแล้วผมก็ไม่มี Robux เปลี่ยน skill แล้วด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะเก็บ skill เซตนี้ เอาไว้อีกประมาณ10 ปี ก็ถ้าเกิดใครมีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันเอาไว้ได้นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวจากเพียงเท่านี้เจอกันใหม่วันหลังครับ สวัสดีครับ